บ้านแสนทวีสุขสวัสดีครับ มื้อนี้มีโอกาสได้กลับบ้าน ก็เลยพาสองแสบแวะไปนายายครับ นาแม่กาดหรือนายายกาด พาไปหาแนวกินช่วงเช้าครับ นาแม่กาดเพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสานครับ ทั้งสวนทั้งนา ผสมผสานกันครับ
ไปเดินไปลูกเดินไป เออ สระปลาสระน้ำลูก สระน้ำมันไม่มีลูก นี่
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อครับ มาเอาธรรมชาติบ้านบ้านธรรมชาติบ้านนาเรา ช่วงปลายฝนต้นหนาวมาฝากทุกทุกคนครับ
ฮะ
จั่งใดก็มาชมมาเบิ่งไปนำกันเด้อครับเด้อ
พ่อแจ็คสระน้ำรองเท้านี่ สระน้ำอะไรอ่ะพ่อแจ๊ค
สระน้ำปลา
สระน้ำปลา
เออ
พ่อแจ๊คต้องสระ
อากาศช่วงเช้าอากาศดีขนาดครับ อากาศดีดีเลยพระอาทิตย์กำลังสิขึ้นครับ กินใบข้าวกินดินกินน้ำครับ เย็นสบายครับลมโชยโชย นาแม่กาดนี่อยู่บ้านน้ำคำตำบลโนนกุงอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเด้อบ้านเกิดผมเองครับ
ไม่
จะมีน้องบัวมันก็เป็นตะเบิง คุณหมูอยู่คอกเทิงผู้ คอกนี่ก็มีหมูเนี่ยเบิ่งหมูว่า เบิ่งหมูปลาบ่
อยู่ไหนหมูป่า
มาที่บ้าเบิ่งมา มูนคอกดูพ่อพ่อเอาอยู่เทิงผุน นี่เขามาพี่หัน ต้นกล้าต้นต้นเขามานี่ หมูเบิ่งหมูนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่หมู
นายายเพิ่นนี่ปลาหลายเลยครับ มันเป็นที่ราบลุ่มครับตรงนี้น้ำมันไหลมาลงตรงหนองใหญ่นี่ ปลาก็เลยลงมาโฮมกันตรงนี้ครับ
สาถึงจะมีปลา สาถึงเราเลี้ยงปลาจังได
ฮะ
บ่ลงมาย่ำมาใหม่ได้หลายเลย ไปมาเห็นกันสอนตอนไปตะอยู่เพิ่นมา
เออ ให้ลูก
ที่หนามันได้ที่หรอต้นเขาต้นกล้า
หมูน้อย
หมูน้อย
เดี๋ยว
คนใหญ่
หมูน้อยย่าน
โอ้ ลูกขึ้นลูกขึ้น
แม่มาเห็น
เปิดที่ล่ะ
เฮ้ย
แม่เปิดประตูออกด้วย
นี่บ่
เออเออน่ะ
สิบ่ออกบ่
มันบอกดอกมันอย่างที่ตายก็หู
อืม
คุณไปเบิ่งคอกคุณมันจังแปลน
อื ม
เขาจะไปเรื่องพ่อ
อืม
โอ้
อ่ะพี่ต้นข้าวปิดปิด
ปิดนะมึงย้ายปิดให้ลูก คุณไปเบิ่งคอกซึ่งคุณหมูตัวพ่อกินน่ะ เดี๋ยวไปหันนั่น
อันนี้แหเพิ่นเอาไว้หว่านครับพุ่นละครับหลังปีใหม่พุ่นครับเกี่ยวข้าวแล้วอะ พากันได้ตึกแน่นอนครับ เดี๋ยวจะสิไปกินปลาใหญ่ๆนำเพิ่นอยู่ปลานาเพิ่นหลาย
เดี๋ยวเรามีหัน
ยางเพิ่นก็กรีดได้เลยครับ กรีดมัน หลายปีแล้วยางเพิ่นก็ได้ นี่เพิ่นกรีดแล้ววังเสาร์นี่เพิ่นว่า นี่ล่ะครับบ้านนาผสมผสานกับ บ้านสวนครับ ปลูกหน่อไม้ปลูกยางปลูกแนวอยู่แนวกินครับ อันนี้ก็คือผักหนามนะครับนี่ผักหนามเพิ่นก็เอามาปลูกครับอยู่ในหนองที่มองเห็นนะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง หมูจีนใหญ่ครับหมูไทยเฮาใครสนใจก็แวะมาซื้อนำเพิ่นได้เด้อครับคนที่อยู่ใกล้ๆ
ป้าอยู่บ่สิดึงพักกระแยงให้นี่
หมูจี หมูจีดใช่ใหญ่
มึงพักกระแยงเอาบ่
มีบ่เอาข้าวข้าวหนึ่ง อืม บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮา
อันนี้หมูจีนเป็นครับหมูไทย อันนี้ขายได้แล้วเด้อครับนี่ กำลังย่างพอดีเลยพ่อใหญ่ว่า
กระแยงบ้านเฮามันหอมเลย
ถูกใจสองแสบเพิ่นหลายได้มาเลาะมื้อนี้ ย่างเลาะทั่วเบิด
พ่อเจ๊
สวนยางเพิ่นนี่ประมาณห้าหกไร่นะครับเพิ่นว่า
พ่อเจ๊ตรงนั้นหมูอันไหน
ใช่หมูอันใหญ่ลูก
อ้าวตรงนั้นหมูใหญ่พ่อเจ๊นู้นหมูน้อย
หมูน้อยหมูน้อย
เอาไปที่เจ้า นู่นหมูใหญ่อยู่นู่น
อืม
สบายมัน เอออูดอูดอูด
อู้นี่กับน้องสาเนี่ย เราเอาหลายได้ใหญ่
แค่สองจ๋า
แกงหนึ่งก็พอแล้ว
ยายเพิ่นลงไปเก็บผักขะแยงให้ครับเพิ่นให้ไปอูใส่ปลาข้อน้อยครับ เพิ่นให้ปลาข้อน้อยไปเฮ็ดกินเช้านำมื้อนี้
บ่เอาดูบ่เอาไงไงสิสิ มันมีแต่ขี้ตม ไป
ไป
ล้างก่อน
ผักขะแยงนี่ยายดูก่อน
นี่แหละครับข้อดีของการเฮ็ดบ้านสวนผสมผสาน
บ่จักว่ามาเว้ยบ่ได้ลุกเลยให้
มันไม่อังเอาซ้ำนั่นละ
จังว่าสิเมื่อบ่ได้เด้อสิลุกไปให้
เกือบทุกอย่างหาได้จากข้างบ้านครับ
<laughs>
มื้อนี้ได้ของฝากจากยายเพิ่นครับ ได้ผักขะแยง ได้ปลาข่อน้อย แล้วก็ได้ปลากูดองครับ ไปขอตัวไปเฮ็ดกับข้าวเช้ากินก่อนเด้อครับทุกคน สวัสดีครับ
น้ำหอมก็บ่ได้กิน
เออ
ป้าแซ่บแซ่บเลย